ยี่สิบสอง นี้ขอเชิญชวนทุกคนนะครับผมมาปิดวงกันนะครับผมก็อยากให้ทุกคนมาปิดวงทุกๆปี มาเปิดวงทุกๆปีเหมือนทุกคนที่ทุกคนเคยมานะครับผมแล้วก็ Good Morning ทุกคนตอนเช้าด้วยนะครับผมก็คลิปนี้ก็ ขอเชิญชวนทุกคนให้มากำลังใจปิดวงนะครับผมแล้วก็จะมาเอ่อเหมือนเข้าดาวเข้าดาวก็เหมือนปิดวงนั่นแหละครับก็อยากให้ทุกคนมา แบบสนุก สร้างสีสันให้กับบนเวทีนะครับผมให้ทุกคนสนุกด้วย ก็ดีใจนะครับผมที่ทุกคนอ่าไม่เคยมีเพื่อนต่างถิ่นต่างแดนมาก่อน แต่ว่าพอมารู้จักผมให้ทุกคนได้รู้จักกันนะครับผม ผมก็เป็นรู้สึกว่าดีใจนะครับผมที่ทุกคนรู้จักกันรักกัน แล้วก็รวบรวมพลังมาให้ผมก็พลังพลังนี้นะครับผมก็อ่ามอบให้ผม ผมก็จะมอบให้พลังให้กับทุกคนนะครับ